สวัสดีครับผมกล้าณรงค์เพชรวินิจครับ
วันนี้เจอกับ
เพชรดอลล่าสบริสุทธิ์ครับ
เคยชกกับเขานี่ใช่ไหมเคยชนะเขามาที่ไหนวันนั้น
ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินวันนั้นพิกัดเท่าไหร่ ร้อยสอง ร้อยสองร้อยสาม ประมาณนี้แต่วันนี้ร้อยห้านะเมื่อกี้มาเกินเท่าไหร่
หนึ่งปอนด์ครับ
ปอนด์หนึ่งเราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ท่าไสยศาสตร์ครับ
ถ้าไสยศาสตร์กี่วันซ้อมมา
สามอาทิตย์ครับ
เราเป็นมวยประเภท
ฝีมือครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสี่ครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่
ห้าสิบครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบห้าครับ
ผลงานหลังๆสามไฟต์เป็นไงบ้าง ชนะเท่าไหร่ชนะ
ชนะชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ชนะสองแพ้หนึ่งนะวันนี้มาเจอกับเพชรดอลล่าอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมเขาเป็นมวยยังไงสไตล์ยังไง เรี่ยวแรงนี่ไม่มีหมด
ครับผม
ฟิตมาดีอ่ะเป็นคนจากจังหวัด
ชุมพรครับ
อ่ะฝากเลยเชียร์หน่อยวันนี้กูเล็ก
เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายชูดีครับ
สวัสดีครับผมเพชรดอลล่าสอบริสุทธิ์ครับ
อ่ะเป็น
นายกการ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่ครับ
อ่าหนึ่งร้อยห้าปอนด์
ร้อยห้าปอนด์รอบล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสองครับ
ใหญ่ไหมนี่
ใหญ่ครับ
แต่ก็ต้องลองนะวันนี้มันชกกลางวันไง
ครับ
เราเมื่อกี้มาเหยียบตาชั่งเป็นไงบ้าง
อ่าเกินไปจุดหนึ่งครับ
จุดหนึ่งสบายสบายซ้อมอยู่ที่
อ่า พุทธนคร
อ่าเขาอยู่กับพี่อูนะเป็นไงกู้ปั้มกู้ซ้อมเยอะไหม
ก็มีครับ
เยอะซ้อมมากี่วันรอบนี้
อ่าติดตัวซ้อมประมาณสองอาทิตย์
เราเป็นมวยสไตล์
ครับ
คู่ต่อสู้เคยชกกันไหม
เคยครับ
เป็นไงผลงานชกกับเขา
แพ้มาครับ
เอาแพ้มาที่ดอนเมืองเหรอ
ราชดำเนินครับ
เอาที่ราชดำเนิน แล้ววันนี้นี่เจอคู่ปรับเก่านี่รอบที่แล้วเราแพ้เราแพ้เราแพ้ตรงไหนแพ้หมดแรงหรือว่าแพ้ แพ้หมดแรงแต่วันนี้ร่างกายดีและก่อนหน้านั้นสองไฟเป็นไงผลงาน
ก็เสมอกับเพชรพยัคฆ์
แล้วก็
แล้วก็ชนะ
อ๋อชนะ
ราชประชา
ชนะชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งอ่ะวันนี้ร้อยห้านะอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคนจังหวัด
อุบลครับ
อ่ะฝากเลย
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมทำเต็มที่ที่สุดแน่นอนครับ
อ่าคู่แรกโอเคมวยรอบตัวนี้